สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เหรียญเสมานะครับ เสือสองนะครับ ชื่อเต็มๆเรียกว่าพยัคฆ์สถานปฐพีสองนะครับ หรือที่เรียกกันว่าเสือคาบดาบสองนะครับ ของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ ปี 2564 นี้นะครับ พระเพิ่งออก เดือนนี้ เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ นี่ครับซีนเดิมๆนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดลุ้นเนื้อนะครับ รีวิวลุ้นเนื้อให้รับชมกัน2ลุ้นกันนะครับ พร้อมแล้วก็มารับชมกันเลยนะครับ มาชมกันนะครับว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ <coughs> ดูลุ้นที่1กันนะครับ มาชมกันนะครับว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ เป็นเนื้อเงินไหมครับ เนื้ออัลปาก้าก็ยังดีนะครับ รายการที่32นะครับ เป็นเสือเดียวนะครับ หมายเลขโค้ด ชมกันนะครับ หมายเลขโค้ด390เนื้อ ทองแดงหรือเนื้อสัตตะ หน้ากาก นี่น่าจะเป็นหน้ากาก จะหน้ากากอัลปาก้าขอบลายธงชาตินะครับ เหรียญที่1นะครับ พอดีไม่ได้เอาใบรายการมาดูนะครับ ผ่านไป1ลุ้นนะครับ มาชมมาอีก1ลุ้นนะครับ อัลปาก้ามาไหม ซาตินนะครับ ไม่เป็นทองแดงซาติน โอ้ ซาตินล้วน ได้พิมพ์เดียวเลยนะครับ อาบาก้าไม่มี นี่นะครับ เนื้อซาติน ไม่ค่อยชัด หมายเลขโค้ด10104 เลขโค้ด3หลัก สวยนะครับเหรียญรุ่นนี้ เสือคาบดาบ2หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ รายการที่58ไม่ได้เนื้ออัลปาก้านะครับ <coughs> เนื้อเงินก็ไม่เห็น ก็มีให้รับชมกัน2รุ่นนะครับ รับชมเสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ